สวัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกคน วันนี้นะคะมาอยู่กับช่องน้องสาพระแท้นะคะ เป็น EP ที่ 31 กันแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนูก็นำพามากมายหลากหลายรายการเลยนะคะ มาทำการไลฟ์ให้พี่ๆ FC รับชมกันนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่สะดวกเป็นเบอร์โทรก็โทรได้ตามเบอร์ที่หนูขึ้นไว้ให้เมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะ ส่วนพี่ๆท่านใดสะดวกแอดไลน์นะคะ ลิงก์แอดไลน์จะอยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเป็นรายการแรกเลยนะคะ เป็นรายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 นะคะ มาเป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุบางเขนค่ะพี่ๆ สีเหลืองๆออกทองๆแบบนี้เลยนะคะ 2555 เป็นเหรียญใหม่นะคะพี่ๆ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุบางเขน รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญใหม่ เป็นรายการที่ 1 หนูขอที่ 150 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ พระยานวิทยาคมเถรนะคะ เป็น รุ่นลายเซ็นปี 36 ค่ะ เป็นวัดบ้านไร่นะคะ มหาอุดคงกระพันโชคลาภค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจเหรียญนี้นะคะ มาปิดไปได้เลยค่ะ หนูขอที่ 150 บาทเท่านั้นค่ะ นั่งสูบบุหรี่อย่างนี้นะคะ มีองค์เดียวนะคะ คือหลวงพ่อคูณนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ มาเป็น หลวงพ่อพรหมค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เลี่ยมเดิมเลี่ยมสวยๆแบบนี้มาเลยนะคะ พี่ๆ รายการนี้นะคะ หลวงพ่อพรหมรายการนี้หนูขอที่ 300 บาทค่ะ เป็นรายการที่ 3 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ มาเป็น หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนค่ะพี่ๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนหนูขอที่ 300 บาทค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินรายการที่ 4 นะคะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นตะกรุดค่ะพี่ๆ เป็นตะกรุดเก่าถักเชือกโบราณนะคะพี่ๆ ตะกรุดรายการนี้นะคะ หนูขอที่ 300 บาทเท่านั้นค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นรายการที่ 6 เป็นเหรียญหลวงพ่อหวันนะคะ เหรียญหลวงพ่อหวานวัดคลองคูน ต่อโค้ดด้วยนะคะพี่ๆ ต่อโค้ด546นะคะ วัดคลองคูนอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี 58 นะคะ เป็นเหรียญใหม่นะคะ หนูขอที่ 200 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น รายการที่ 7 เป็น หลวงพ่อทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทิม หลวงพ่อทิมไตรมาสหลวงปู่ทิมไตรมาสนะคะ ไตรมาส 18ด้านนี้เป็นนาคปรกนะคะ ที่ระลึกอายุครบ 8 รอบนะคะ ด้านหน้าจะเป็นนาคปรกแต่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อโค้ดด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะหลวงปู่ทิมหนูขอที่ 300 บาทค่ะ เป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ มาเป็นแบงค์ค่ะพี่ๆ เป็นแบงค์10 บาทนะคะ แบงค์10 บาทรัชกาลที่ 9 เป็นแบงค์เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ แบงค์10รายการนี้นะคะหนูขอที่ 200 บาทค่ะ แบงค์หนูขอที่ 200 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะเป็น หลวงปู่ฤาษีค่ะ เนื้อเงินนะคะ เป็นฤาษี ด้านหลังเป็นตะโพนค่ะพี่ๆมีเลขด้วยนะคะ279ด้านหลังเป็นตะโพนไทยนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ฤาษีไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้นะคะหนูขอที่ 400 บาทค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ ต่อโค้ดด้วยนะคะพี่ๆ เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกเลยนะคะ วัดละหารไร่ค่ะ รายการนี้นะคะ หนูขอพี่ๆที่300 บาทค่ะ เป็นรายการที่10นะคะ รายการต่อไปมาเป็นเหรียญกันบ้างค่ะ เป็นรายการที่11นะคะ เป็น หลวงพ่อล่ามค่ะ หลวงพ่อล่ามนะคะ วัดในไร่ จังหวัดระยองค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี119นะคะ เหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะ หนูขอพี่ๆ FC ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการต่อไปก็มาเป็นเหรียญอีกเหมือนเดิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆ หลวงพ่อเกษมเขมโก เป็นเหรียญปี18นะคะ เหรียญเก่าๆเหมือนกันเลย รายการนี้นะคะ หนูขอพี่ๆที่200 บาทเท่านั้นค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นรายการที่12ค่ะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่13ค่ะ รายการที่13นะคะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญปี46หรือ56ไม่แน่ใจนะคะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ นักบุญ แห่งลานนา รายการนี้นะคะ เหรียญครูบาหนูขอที่150 บาทเท่านั้นค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นพระกิ่งเก่าวัดสุทัศน์ค่ะ มีเสียงกิ่งด้วยนะคะ แต่ในกล้องไม่แน่ใจว่าในกล้องจะได้ยินไหมนะคะพี่ๆ เสียงมีเสียงกริ่งค่ะ แต่เบานิดหน่อยนะคะ เป็น พระกิ่งเก่าวัดสุทัศน์นะคะ พี่ๆ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อเขาสวยนะคะ พี่ๆดูดีๆนะคะ รายการนี้นะคะ พระกิ่งหนูขอที่150 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่ผิดไม่ได้แล้วนะคะ พี่ๆ รายการต่อไปนะคะ มาเป็น จอบใหญ่ค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ มีคราบดำๆติดอยู่ที่องค์ท่านด้วยนะคะ ห่วงเหิงยังสมบูรณ์นะคะพี่ๆ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินรายการนี้นะคะ หนูขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็น สมเด็จพระสังฆราชค่ะ สมเด็จพระสังฆราชปี17นะคะพี่ๆ อาจจะไม่ใช่ปี17เป็นปี15ปี15นะคะ แต่ด้านหน้าเขาตอกไว้ว่า17นะคะพี่ๆขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชค่ะ รายการนี้หนูขอที่150 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เก่านะคะ เหรียญเก่าโบราณเลยนะคะพี่ๆ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ เป็นเหรียญงานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่ๆ หนูว่ากล้องเหมือนมันไม่ค่อยโฟกัสสักเท่าไหร่นะคะ พ่อทวดวัดช้างให้ รายการนี้นะคะหนูขอพี่ๆที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น รายการที่18ค่ะ รายการที่18เป็นหลวงพ่อแพรนะคะ อยู่ในกรอบเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เป็นเหรียญเก่าๆปี08ค่ะพี่ๆ เหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อแพรรายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะ เป็นรายการที่18นะคะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่19ค่ะ มาเป็น เข็มกลัดนะคะพี่ๆ เข็มกลัดยังใช้งานได้นะคะ มาเป็นเข็มกลัดพระมงคลราชมุนีนะคะ หลวงพ่อสดนั่นเองค่ะ หลวงปู่สดวัดปากน้ำ มงคลมุนีนะคะ เข็มกลัดรายการนี้นะคะหนูขอที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นจอบเล็กกันบ้างค่ะ จอบใหญ่ไปแล้วมาเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ องค์เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้แบบนี้เลยนะคะ น่ารักแบบนี้เลยนะ ห่วงยังสมบูรณ์นะคะพี่ๆ จอบเล็กรายการนี้นะคะ หนูขอที่300 บาทเท่ากับจอบใหญ่เลยค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่21ค่ะ รายการที่21เป็นนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ไม่แน่ใจเลยนะคะ เป็นพิมพ์เข่าตรงหรือเข่าโค้งนะคะ นางพญาองค์ดำๆเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆ หนูขอที่300 บาทค่ะ เป็นนางพญารายการที่21นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่22ค่ะพี่ๆ 22นะคะ มาเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ ปี2472นะคะ หลวงพ่อเพชรเมืองพิจิตร หลวงพ่อเพชรรายการนี้นะคะ หนูขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็นพระปิดตาค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อเก่าๆเลยนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ๆ อย่าปล่อยให้หลุดมือไปได้นะคะ พี่ๆปิดได้ปิดเลยนะคะ ปิดตารายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทเท่านั้นค่ะ300 บาทพร้อมจัดส่งเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นเหรียญกันบ้างค่ะ เป็น เหรียญหลวงพ่อเฟื่องนะคะ เหรียญหลวงพ่อเฟื่องวัดเจ้ามูล นี่นะคะ หลวงพ่อเฟื่องปอหนูไม่แน่ใจว่าปอจุดนี่มาจากอะไรนะคะ เป็นเหรียญพระครูโสพล สมาธิวัฒน์ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญวัดเจ้ามูลหนูขอที่200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นเหรียญอีกเช่นเคยค่ะ เป็นเหรียญรายการที่25แล้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อเงินรายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะ เป็นรายการที่25นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่26ค่ะ รายการที่26นะคะ มาเป็นพระเทิดขนนกค่ะ เป็นเนื้อสำริดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะ พระเทิดขนนกเป็นรายการที่26นะคะ หนูขอที่200 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่27ค่ะ รายการที่27นะคะ มาเป็นสมเด็จวรคังค่ะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะหนูขอที่200 บาทค่ะ เป็นสมเด็จรายการที่27ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่28ค่ะ รายการที่28นะคะ เป็น เหรียญหลวงพ่อทองดีนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เป็นเหรียญปี23นะคะพี่ๆ หลวงพ่อทองดีเหรียญนี้นะคะหนูขอที่200 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ2482นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆไม่ปิดไม่ได้แล้วนะคะ เป็นเหรียญปี2482หลวงพ่อเดิมรายการนี้นะคะ หนูขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นรายการที่ 30 ค่ะ เป็นพระร่วงนะคะ กรุสุโขทัยค่ะพี่ๆ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้วนะคะ เป็นพระร่วงกรุสุโขทัยค่ะ หลังรางปืนนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หนูขอพี่ๆ FC ที่ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 31 ค่ะ เป็นรายการปิดท้ายของ EP นี้นะคะ เป็น หลวงพ่อคูณนะคะ พระรัตนากรวิสุทธิ์หลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญปี 08 ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการปิดท้าย หนูขอที่ 300 บาทค่ะพี่ๆ ค่ะ EP ที่ 31 ได้จบลงแล้วนะคะ หนูขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็กดติดตามช่องหนูนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ